สวัสดีวันที่ 13 นะครับ วันนี้เรากำลังจะออกไปส่ง สมุนไพรข่าหด2ชุดนะครับ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็สมุทรปราการนะครับ เป็นนะครับลูกค้าคนหนึ่งเป็นมดลูกหย่อนอีกคนหนึ่งก็เป็นตกขาวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่084นะครับ749267นะครับ สวัสดีวันที่ 13 ครับ วันนี้เรากำลังจะออกไปส่ง สมุนไพรข่าหด2ชุดนะครับ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรี เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีนะครับใครที่มีอาการมดลูกหย่อนตกขาวริดสีดวงมะเร็งระยะแรกเริ่มน้ำเหลืองเสียความดันนะครับปวดประจำเดือนมาไม่ปกติมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียนะครับเนื้องอกในมดลูกนะครับช็อกโกแลตซีสต์นะครับ วันนี้เรามีสมุนไพรข่าหดนะครับมาแนะนำนะครับ 1ชุดนะครับก็ถ้าสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะครับก็ชุดละ950 บาทนะครับส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนเรายินดีมีบริการเก็บปลายทาง 1,000 บาทนะครับนี่นะครับบริการเก็บปลายทาง COD นะครับ 1,000 บาทนะครับ เรามีวิธีทานและก็วิธีต้มนะครับมีเอกสารแนบนะครับส่งไปให้ด้วยนะครับท่านใดสนใจนะครับเพียงแค่ง่ายๆนะครับกดโทรมานะครับที่084นะครับ749 2667นะครับหรือแอดมาที่ LINE นะครับ LINE ID นะครับ0847492667นะครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ
แอดมาที่ LINE นะครับ LINE ID นะครับ0847492667นะครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ
คิดว่าช่วงหลายปีที่